สวัสดีครับ ไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาแนะนำเมนูของฟาร์มไก่เบตงของเรานะครับ เป็นสูตรที่เราคิดขึ้นมากันเองก็คือ หมูหัน สูตรไก่เบตงหลงทุ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการทำหมูหัน โดยใช้เตาอบลมร้อนสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ไม่สะดวกในการก่อไฟ แล้วก็ย่างหมูนะ หมูหันนะครับ เราใช้เตาอบลมร้อนในการย่างหมูก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำกันสำหรับหมูหันที่เราเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นหมูจาก VP นะครับ เราซื้อจาก VP หมูสด ราคาไม่แพงนะครับ ตกกิโลละ 99 บาท ตัวนี้น้ำหนัก 2.11 กิโลนะครับ ก็ตกอยู่ประมาณ 210 บาทครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำหมูหันแบบรสชาติแบบเชียงใหม่เชียงใหม่อร่อยอร่อยให้ท่านได้รับชมกันเลยนะครับ นี่ครับเรานำหนังหมูนะครับไปลวกให้พอตึงนะครับ ลวกเฉพาะด้านหนังให้ตึง แล้วก็เราก็จะนำมาหมักนะครับ เดี๋ยวดูสูตรของน้ำหมัก เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าใช้ส่วนผสมอะไรบ้าง อันนี้เป็นหนังหมูที่ผ่านการลวกมาแล้วนะครับ ให้ตึง เราจะใช้น้ำส้มสายชูนะครับ ราดไปที่ตัวหนังหมูนะครับ แล้วก็จะทาทิ้งไว้แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับ น้ำส้มสายชูจะทำให้หนังตึงแล้วก็กรอบยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเรานำไปย่างนะครับ สูตรน้ำหมักเราก็ง่ายๆเลยนะครับ ใช้ ก็มีกระเทียมนะครับ มีกระเทียม ก็จะมีกระเทียมนะครับ เมล็ดผักชี แล้วก็ตะไคร้นะครับ ปริมาณก็ ลองดูนะครับ ก็ประมาณ1ต่อ1ต่อ1นะครับ เราจะนำทั้งหมดเนี่ยมาตำรวมกันนะครับ จนโขลกให้พอหยาบนะครับ เสร็จแล้ว เราจะนำมาใส่ใน น้ำตรงนี้นะครับ ใส่ในน้ำตรงนี้ นะครับ เราจะมาคั้นในน้ำ อันนี้จะเป็นน้ำ ใส่น้ำตาลกรวดนะครับ จะมีรสชาติหวานนะครับ เราก็จะเอา สมุนไพรนะครับ เครื่องเทศพวกนี้นะครับ มาคั้นอยู่ในนี้นะ ให้ กลิ่นและรสชาติลงไปในน้ำ ตัวนี้นะครับ เราจะใช้น้ำตัวนี้ในการหมักนะครับ เราจะหมักยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับเป็น เครื่องเทศที่เราตำแล้ว แล้วก็เราใส่ใน น้ำของน้ำตาลกรวดที่เราทำให้ละลายหมดแล้วนะครับ แล้วเราก็คั้นใช้มือคั้นเนี่ยครับ คั้นให้รสชาติและกลิ่นออกมาลงไปในน้ำลงไปใส่น้ำให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะกรองพวกกากนี้ออกนะครับ นี่ครับเป็นน้ำที่ผ่านการกรองเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะปรุงรสชาติเพิ่ม ด้วยใส่แค่ซีอิ๊วขาวแล้วก็เกลือพริกไทยอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่เป็นหนังหมูนะครับที่ผ่านการ ทาน้ำส้มสายชูนะครับที่ผิวนะครับ และผึ่งทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ผิวตึงๆสวยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนะ เอาหมูหันตัวนี้นะครับ มาผ่า ครึ่งนะครับ ตามขวางของลำตัวนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับเราจะใช้เตาอบลมร้อนนะครับ ในการ อบ แล้วก็ย่างนะครับ ดังนั้น เราจะไม่สามารถใส่หมูไปได้ทั้งตัวนะครับ นั้นเราจึงจำเป็นต้องทำการผ่านะครับ ผ่าตามครึ่งตามขวางของลำตัวนะครับ ซึ่งจะทำให้ สามารถเข้าเตาอบได้พอดีนะครับ แนะนำเลยนะครับ แล้วเราก็ย่างทีละชิ้นนะครับ ค่อยๆย่างทีละชิ้น เดี๋ยวเราจะไปผ่าหมูกันนะครับ นี่ครับเราจะผ่าลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ เน้นความสะดวกสบายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ทำอาหารในคอนโดทำอาหารในห้องพักนะครับ สามารถใช้วิธีนี้ทำได้ เพราะว่าเตาอบลมร้อนเขาไม่มีควันนะครับ ในเวลาเราอบนะครับ ก็ทำหมูหันง่ายๆกินเองที่บ้านได้นะครับ งบประมาณไม่เกิน ไม่เกิน300 บาทนะครับหมูตัวนี้ก็210 บาทนะครับ หรือว่าท่านใดคิดอยากจะทำไปขายเป็นอาชีพเสริม หรือว่าอาชีพหลักนะครับ สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาหมักหมูกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นน้ำหมักที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อกี้นะครับ เราจะ นำน้ำหมักตัวนี้ มาฉีดนะครับ มาฉีดเข้าไปในเนื้อหมูนะครับ ใต้ผิวหนังนะครับ ฉีดให้ทั่วตัวทั้งตัวหมูเลยนะครับ จะทำให้รสชาติของน้ำหมักเนี่ยเข้าไปใน ตัวหมูได้ เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เวลาที่เรากิน เนื้อข้างในจะมีความชุ่มฉ่ำมากนะครับ หนังข้างนอกก็จะกรอบนะครับ ใช้ นี่ครับตัวไซลิงนะครับ ฉีดเข้าไป ทั้งตัวหมูแล้วนะครับ ใต้ผิวหนังฉีดให้ทั่วนะครับ จนน้ำหมักหมดนะครับ นี่ครับเป็นหมูหันนะครับที่ผ่านการฉีดน้ำหมัก ทั่วทั้งตัวเรียบร้อยนะครับ เราฉีดจนน้ำหมักหมดนะครับ เข้าไปในเนื้อหมูทั้งหมดนะครับ รสชาติ ของน้ำหมักจะเข้าไป ในเนื้อหมูได้เต็มที่นะครับ เวลาเราทานรสสัมผัสของเนื้อนะครับ จะ ฉ่ำๆเด้งๆออกหวานๆเค็มนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนหนังเนี่ยจะกรอบนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้นะครับ1คืนนะครับ หมักทิ้งไว้1คืน จะทำให้น้ำหมักเข้าเนื้อได้ทั่วถึงยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะ นำไปเข้าเตาอบลมร้อน ครับ ในช่วงที่เรานำไปเข้าเตาอบลมร้อน เราจะต้องทาน้ำมัน นะครับ ที่หนัง หมูนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ หนังไม่ไหม้ แล้วก็เวลาย่างสีจะสวยนะครับ แล้วก็ บางท่านก็อาจจะแต่ง ผิวหนังของหมูเนี่ยครับด้วยซีอิ๊วดำนะครับ ใช้ซีอิ๊วดำทาบางๆนะครับ ก็เวลาย่างจะให้สีที่สวยยิ่งขึ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ย่างนะครับ แล้วก็ย่างเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นหมูที่ผ่านการหมักมาแล้วนะครับ จนได้ที่นะครับ ก็ใช้เวลาการหมัก 1 คืนนะครับ เห็นไหมครับว่าเราผ่าหมูครึ่งตัว เราจะย่างส่วนบนของหมูก่อนนะครับ จะเห็นว่าเราผ่าครึ่งตัว เราจะใส่หม้ออบลมร้อนได้จนพอดีนะครับ วิธีการย่างนะครับ เราจะย่าง หนังของเขานะครับ ให้พอตึงนะครับ ไม่ติดตะแกรงนะครับ แล้วก็ที่ผิวของ หนังหมูนะครับ เราจะทาด้วยน้ำมันพืชไว้บางๆนะครับ เพื่อกันไหม้ แล้วเราก็จะชโลม ซีอิ๊วดำนะครับ เพื่อย้อมสีให้มันสี สวยประมาณนี้แหละครับ เวลาย่างสีก็จะสวยนะครับ เดี๋ยวเราย่างส่วนหนังข้างบนนะครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับ แล้วก็ย่างส่วนท้องให้สุก ใช้เวลาอีก 15 นาที แล้วก็กลับ อีกทีนะครับ ย่างหนัง จนครบครั้งสุดท้ายให้หนังกรอบนะครับ ย่างไฟอ่อนนะครับ ใช้เวลา 10 นาทีพอนะครับ ให้หนังพอตึงสวยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ หมูหัน ของฟาร์มไก่เบตงหลงทุ่งนะครับ เรามาดูกันเลย โอ้โห หน้าตา ใช้ได้นะครับ โอเค หน้าตาน่ากิน ก็ ถือว่านะครับ เตาอบลมร้อนนะครับ สามารถทำ หมูหันได้นะครับ ถ้าเราปรับอุณหภูมิใช้อุณหภูมิแล้วก็ ใช้ตั้งเวลาให้เป็นนะครับ เราสามารถทำหมูหันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปสับนะครับ ขึ้นเขียงกันเลย นี่ครับดูหน้าตากันชัดๆอีกทีนะครับสำหรับหมูหันสูตรฟาร์มไก่เบตงหลงทุ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใช้ การ ย่างโดยใช้เตาอบลมร้อนนะครับ ก็หน้าตาดูน่ากินดูน่ารับประทานนะครับ นี่ครับ หนังกรอบครับ นะครับหนังกรอบแล้วนะครับ แนะนำนะครับทำเสร็จให้ย่าง ทำเสร็จให้หั่นกินตอนร้อนๆนี่ครับ จะได้รสชาติ ดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะสับใส่จานกันเลยนะครับ หมูหัน สูตรนี้นะครับจะเป็นหมูหันที่ทานได้ทั้งเนื้อและหนัง ภายในคำเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับหมูหันสูตรฟาร์มไก่เบตงหลงทุ่งนะครับ รสชาติหวานเนื้อฉ่ำนะครับ สูตรนี้ลองเอาไปทำดูนะครับ ท่านใดสนใจอยากทำหมูหันนะครับ ใช้ต้นทุนไม่เยอะประมาณ 300 บาทนะครับ ก็ทำหมูหันกินเองภายในครอบครัวได้แล้วนะครับ สูตรนี้ข้อดีของเขานะครับ ได้เนื้อที่ นี่ครับ มีความฉ่ำน้ำสูงมากครับ เราก็จะกินเนื้อหมูได้อย่างอร่อยๆนะครับ ไม่ต้องกินแค่เพียงหนังอย่างเดียวนะครับ เนื้อฉ่ำนะครับ สูตรนี้รับรองรับประกันเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ